วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของ sheet mask กันบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นตัวเด็ดที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกและดีและมีในโลกค่ะ ด้วยราคาเพียงแค่ 20-25 บาทเท่านั้นเอง นั่นก็คือของ Missha Pure Source Cell Sheet Mask นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง 40 Young Jaew ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของ sheet mask กันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกและดีมีในโลกแน่นอนค่ะ นั่นก็คือของ Missha นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น Pure Source Cell Sheet Mask นั่นเองค่ะ ส่วนประกอบจะเป็นอย่างไรใช้แล้วจะได้ผลดี อย่างที่พี่เกริ่นในข้างต้นหรือเปล่าพร้อมแล้วต้องไปดู ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังในเรื่องของสภาพผิวของพี่กันก่อนเลยนะคะ พี่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอยค่ะ ตามแบบฉบับของสาวๆในอายุ 40 อัพเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้มาสก์ชีตระหว่างสัปดาห์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะ แนะนำให้ใช้อย่างต่ำประมาณสัปดาห์ถึง 2-3 ครั้งนะคะ นั่นก็คือวันเว้นวันหรือเว้น 2 วันก็ยังดีนะคะ พยายามขยันขยันหน่อยเพราะว่าในเรื่องของประโยชน์การใช้มาสก์ชีตที่ดีกว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบครีมกระปุกนะคะมอยเจอไรเซอร์โลชั่นหรือ essence ต่างๆ นั่นก็คือเขาสามารถช่วยนะคะในการผลักสารสำคัญเข้าสู่ผิวเนี่ยมากกว่าการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวในรูปแบบทานะคะ มากขึ้นถึง 20-30 เท่าเลยนะคะ โดยประมาณนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าใครอยากผิวดี การใช้มาสก์ชีตก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เดี๋ยวพี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้นั่นก็คือ Missha ค่ะ Pure Source Cell Sheet Mask นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสูตรไข่มุกหรือสูตร pearl นั่นเองนะคะ สูตร pearl นั่นเองจ้ะเขาจะมีด้วยกันหลายสูตรมากๆเลยนะ ก่อนหน้านี้พี่เริ่มต้นจากการไปเจอนะคะ เขาจำหน่ายอยู่ที่ 7-Eleven นะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะยังมีอยู่หรือเปล่า เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็ไปสั่งใน Shopee เลย เพราะว่าถ้าที่เซเว่นนะ เท่าที่พี่จำได้พี่ซื้อมาในราคาซองละ 25 บาท ในขณะที่ถ้าใน Shopee เนี่ยจะมีราคาตั้งแต่ถ้าเซลล์สุดๆเลยนะ 15 บาทก็ช่วงโปรโมชั่นก็มีหรือประมาณ 20 บาทนะคะ ก็ลองไปเลือกดู ทีนี้เขาจะมีค่อนข้างหลายสูตรด้วยกัน ตั้งแต่สูตรที่เหมาะกับสภาพผิวมันนะคะ ผิวผสมผิวธรรมดาถึงผิวแห้งค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่มีความเข้มข้นที่สุดในบรรดาทุกสูตรของ Missha นะคะมาสก์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูเนื้อเซรั่มด้านในกันเลย พี่ฉีกซองให้แล้วนะคะ อันนี้พี่ซื้อมาเป็นทีเป็นหลายๆสิบชิ้นเลย แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างนานอยู่พอสมควร เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะจ๊ะ เนื้อมาสก์ชีตเขาก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ ที่มีความยืดหยุ่นกำลังดีนะคะ ไม่แบบว่าไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไป แล้วก็สามารถนะคะฉีกได้เล็กน้อย สมมติบางคนที่แบบบางจุดที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นบางคนเนี่ยคางมันก็สามารถฉีกนะคะ แล้วพับขึ้นมาทบตรงนี้ได้นะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผิวผสมเนี่ยก็อาจจะต้องเว้นบริเวณจมูกหรือคางนะคะ แต่ถ้าผิวแห้งเนี่ยก็เน้นการนะคะบำรุงไปเลย เนื้อเซรั่มเดี๋ยวพี่บีบให้ดูนะคะ เขาจะมีความเข้มข้นแบบเป็นสีขาวๆข้นๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นความเข้มข้นที่ ดีพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ซึมเข้าสู่ผิวยากมากนะ ยังคงสามารถ blend แล้วก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ก็สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้หมดแล้ว มาในส่วนผลของการใช้นะคะสำหรับตัวพี่กันบ้างค่ะ ข้อดีข้อแรกเลยอย่างที่พี่ได้เรียนไปนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของความชุ่มชื้นที่พี่ได้รับอย่างพอเพียงนะคะ พี่คิดว่าโอเคมากๆ คือความชุ่มชื้นระดับนี้นะคะ เป็นระดับที่กำลังดีไม่ได้มากจะทำให้หน้าเหนียวเหนอะจนเราไม่สามารถลงครีมบำรุงในขั้นตอนต่อไปได้นะ อันนี้คือข้อดีนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือมาสชีทเนี่ยเขากำลังดีคือไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปนะคะ ข้อที่ 3 พี่ไม่แน่ใจว่ามีน้ำหอมหรือเปล่า แต่พี่มีความรู้สึกว่าใช้แล้วเป็นมิตรกับผิวพี่ใช้แล้วไม่เกิดสิวนะคะ ไม่เกิดการระคายเคือง อันนี้ก็ต้องทดลองใช้ตามสภาพผิวนะจ๊ะพี่ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าทุกคนใช้แล้วจะไม่เกิดอาการระคายเคืองนะ ก็ต้องทดลองในแต่ละสูตรกันและที่สำคัญเลย ราคาไม่แพงเลยค่ะ หลักสิบเท่านั้นเองแต่คุณภาพหลักล้านเลยนะคะ ก็ให้คะแนนไปเลยค่ะสำหรับ Missha นะคะมาสตัวนี้ในราคานะคะ แค่ 20 บาทก็ให้คะแนนไปเลย 10 เต็ม 10ส่วนเคล็ดลับในการใช้มาสชีทให้ได้ผลดีนะคะ พี่แนะนำให้จับเวลาเพียงแค่ 15-20 นาทีเท่านั้นนะคะ ไม่ให้มากกว่านี้แล้ว เพราะว่าค่ะเป็นช่วงเวลาที่ผิวจะได้รับสารสำคัญจากมาสชีทเข้าไปเต็มที่นะคะ ถ้าเราใช้มาสชีทมากกว่า 20 นาทีนะคะ ผลลัพธ์จะกลับกันค่ะ นั่นก็คือมาสชีทค่ะจะดูดนะความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิวกลับเข้าไปทำให้แทนที่ใช้แล้วผิวจะนุ่มชุ่มชื้น อาจจะทำให้เป็นปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้านขึ้นมาได้นะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของการรีวิวนะคะมาสชีถูกและดีมีในโลกของ Missha นั่นเองค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ ขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านค่ะ ในการกด subscribe ปุ่มนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่จะลงทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงตรงพบกันค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะจ๊ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
My heart is yours.